นะหิสาธุโกโท ความโกรธไม่ดีเลย ณ บัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความแหล่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ลิขิตไว้ ณ เบื้องต้นพอเป็นแนวทางแหล่งการศึกษา และนำไปปฏิบัติสืบต่อไป สืบต่อไป ความโกรธมันไม่ดีเลย มันจะทำให้เราทะเลาะกัดกัน สมดังสุภาษิตที่ว่า ความโกรธมันจะทำให้เราไม่ไม่คุยกับเพื่อนที่เราโกรธ สมดังสุภาษิตที่ว่า ความโกรธมันจะทำให้เราไม่มองหน้าเพื่อน ไปหาผู้คนนั้นจะเกิดทะเลาะวิวาทขนาดใหญ่ขึ้นจนควบคุมไม่ได้ ซึ่งคณะเราไม่ควรไปหาผู้คนเยอะๆ ไม่งั้นมันจะเกิดการทะเลาะวิวาท เราควรไปอยู่ไกลๆจากผู้คนเยอะๆ แล้วก็ไปนั่งสงบสติก่อนจะไปหาผู้คน สมดังสุภาษิตที่ว่า อะโกเทนชิเนโกธรรม พึงชนะคนโกรธด้วยความไม่โกรธ เริ่ม ถ้าเราเห็นคนโกรธแล้วเขาโกรธเรา เราควรทำอย่างไร เราควรใจเย็นๆแล้วบอกเพื่อนว่า ให้เพื่อนใจเย็น สมดังสุภาษิตที่ว่า พึงชนะคนโกรธของฉัน เพื่อนฉันโกรธฉัน เคยมีเรื่องการเล่นบอลของฉัน เมื่อฉันโกรธฉัน เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาท สมดังสุภาษิตที่ว่า หวังจากผมกับมินตันก็ไม่เคยเล่นด้วยกันเลย พอโกรธแล้วจะมีอารมณ์ฉุนเฉียว สมดังสุภาษิตที่ว่า ความโกรธมันจะทำให้เราพูดกับเพื่อน เราควรตั้งสติให้ใจเย็นไว้ก่อน ความโกรธมันจะทำให้เราไม่มาโรงเรียนเพราะเราไม่อยากเจอหน้าเพื่อน ความโกรธมันจะทำให้เราไม่เล่นกับเพื่อน สมดังสุภาษิตที่ว่า ความโกรธมันจะทำให้เราเครียดไปตลอด ถ้าเราไม่ขอโทษเพื่อน ความโกรธมันก็ จะทำให้เราไม่ เฮ้ย ทำให้เราโมโห เพื่อนที่เราโกรธสมดังสุภาษิตที่ว่า นะหิสาธุโกโธ ความโกรธมันไม่ดีเลย มีนัยดังพรรณนาด้วยประการฉะนี้
อืม